สวัสดีค่ะฟางเพชรยนต์นะคะ วันนี้ฟางมีกระบะเข้าใหม่นะคะ สวยๆมารีวิวค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus ปี สองพันสิบแปด นะคะ ได้เป็นสีดำสี่ประตูนะคะ ไมล์เพียงแค่ หกหมื่นแปดพัน กว่าโลเท่านั้นนะคะ คันนี้ราคา หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ ราคา หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ ไมล์เพียงแค่ หกหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ คันนี้ได้เป็นสีดำนะคะ สีดำสี่ประตูสวยๆเลย เพิ่งเข้ามาถึงบริษัทนะคะ ลูกค้ายังไม่ได้ทำการล้างหรือว่าปรับสภาพใดๆนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยค่ะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ ได้เป็นกระจังหน้านะคะ สีดำเงาตัดกับโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ มีไฟ Daytime Running Light นะคะ มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ คิ้วซุ้มล้อนะคะ ได้เป็นสีดำนะคะ หล่อๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ ได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด โครงสร้างด้านในนะคะ โครงสร้างแท้โครงสร้างเดิมเลย บันไดข้างนะคะ ยังสภาพดีอยู่เลยค่ะ มีสติกเกอร์ ที อาร์ ดี ด้วยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยค่ะ ได้เป็นกระจกแท้เดิมนะคะ จากโรงงานทุกบานเลย คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ลูกค้า ได้เป็นสี่ประตูนะคะ เกียร์ออโต้ ได้เป็นกระจกออโต้นะคะ หนึ่งบาน ปรับพับกระจกไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ หัวน็อตตามซอกประตูนะคะ น็อตไม่มีรอยถูกไขเลยนะ น็อตไม่มีขยับเลย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ พวงมาลัยก็ใหม่ๆเลยนะ มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนนะคะ แอร์แบบอนาล็อกค่ะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้ายด้วยสีแดง เบาะเดี๋ยวทางเราปรับสภาพให้อีกนะคะ ให้ตึงๆเลย อันนี้เบาะตามการใช้งานนะคะ ไม่มีรอยแตกนะคะ ไม่มีรอยแตกเลยนะ เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ คันนี้ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพใดๆนะคะ ไม่มีชนหนักมาเลยนะคะ คันนี้ไม่มีชนหนักมาเลย คัดเกรด เอ ทุกคันนะคะ รถที่เพชรยนต์รับประกันเลยลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ คันนี้สวยๆเลย ราคา หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ ข้างในสวยๆเลยนะ คันนี้สวยๆเลย ภายในไม่มีช้ำเลย ปรับสภาพมาใหม่นะคะ รับประกันสวยแน่นอนนะคะคันนี้ ตัวเลขถังรถนะคะ ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ มาพร้อมกับคิ้วซุ้มล้อนะคะ หล่อๆเลย เป็นตัว สองจุดสี่ E Plus นะคะ ได้เป็นตัว สองจุดสี่ E Plus สี่ ประตูสีดำเกียร์ออโต้นะคะ ติดตั้งเซ็นเซอร์ถอยมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังติดตั้งจากโรงงานค่ะ โลโก้ตัวอักษรนะคะ ทุกจุดยังติดอยู่ครบทุกตัวนะคะ กระบะไลเนอร์นะคะ อ่า ใช้งานได้ปกตินะคะ สภาพดีอยู่เลย สวยๆเลยนะคะ คันนี้สวยๆเลย ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยนะ เดี๋ยวคันนี้นะคะทำการปรับสภาพใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวฟางจะมาถ่ายรีวิวให้ดูอีกค่ะ อันนี้ฟางถ่ายตอนรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพใดๆนะคะ ก็ให้ดูกันชัดๆเลยว่ารถทุกคันนะคะ ที่เราประมูลเข้ามาเนาะ ไม่มีชนหนักมาแน่นอนค่ะ ของเราประมูลเกรด A นะคะ ประมูลเกรด A มาทุกคันเลย ลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนอ่ะเดี๋ยวฟางพามาดูโครงสร้างด้านหน้าต่อเลยค่ะ มาต่อกันที่โครงสร้างด้านหน้าเลยนะคะ หัวน็อตสวยๆเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยถูกไขน็อตไม่มีขยับเลยนะคะคันนี้คานหน้าไม่มีคดมีงอเลยค่ะ คานหน้าสวยๆเลยนะคะ สีมาร์กจากโรงงานนะคะ ยังติดอยู่เลย สีมาร์กจากโรงงานนะคะ ยังเห็นอยู่เลยนะคะ ยังติดอยู่เลยนะคะ บางจุด สวยๆเลยนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆ ไม่มีไหลมีเยิ้มแน่นอนนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆเลย รับประกันนะคะ คันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เห็นรถปีรถนะคะ ติดอยู่ชัดเจน น็อตไม่มีขยับเลยนะคะ เดิมแท้ทุกจุดนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเลยนะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลย ยังไม่ได้ทำการล้างหรือว่าปรับสภาพใดๆนะคะ ราคา หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ ได้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ ได้เป็น สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะคะ สีดำโครงสร้างเดิมนะคะ ใช้งานไปเพียงแค่ หกหมื่นแปดพัน กว่าโลเท่านั้นนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ หรือว่าอยากจะเข้ามาดูรถจริงนะคะ ได้ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีค่ะ เปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นค่ะ สามารถมาทดลองขับนะคะ มาดูโครงสร้างมาเช็คเครดิตได้ที่บริษัทเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลย ส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ของเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเช่นกันนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็แค่เตรียมเอกสารนะคะ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลย ผลอนุมัตินะคะ ลูกค้ามารับรถได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ฟางต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ฟางฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ฟางด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ